ปูก่อนจ้าปูก่อนเร็วๆจ้าก่อนเร็วจ้าปูก่อน
จ้า จ้าปู่หรือยังจ้าปู่กันเร็ว
จ้าก่อน
จ้าทุจ้าทุจ้าเร็วจ้าครับปู
ทุจ้าก่อนเร็ว จ้าก่อน
่ จ้าปู่ อันนี้ยักษ์หนูรู้จักยักษ์ไหม ยักษ์
เออบ่หูเอาค่ะมันยางมาตอนน้องพ่ออยู่สิบ่ย่านเตียวสูคือย่านอีซีเนี่ย
ยักษ์ ว่าแล้วมันดูดองๆอยู่
เห็นอีซีนี่จำฝังใจเลยว่ะ
สวยจังเลยจ้าปู่ก่อนแล้วจ้าปู่ก่อนแล้ว
จ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าปู่ค่ะสาธุขอให้พี่แจ็คกี้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะขอพรให้หน่อยเร็ว ขอพรให้หน่อยขอพรปู่ให้พี่แจ็คกี้ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะสาธุสาธุจ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
ว่าของน้ำ
จ้า จ้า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 ก่อนจ้าก่อนจ้าสวยๆเร็ว ยักษ์ไหมหนูไม่กลัวยักษ์เลยนี่ยักษ์นะนี่
คือบ่ย่านยักษ์แจ็คว่ะ คือบ่ย่านยักษ์แจ็คนี่นะ นี่นะทำไมไม่กลัวยักษ์แจ็คอ่ะ
ไม่กลัวยักษ์เลย
ยักษ์แจ็คน่ากลัวจะตายทำไมไม่กลัว
หนูมีปู่ไงนี่ไงปู่ปู่รักษาหนูอยู่
อ๋อปู่รักษาอยู่ก็เลยไม่กลัว
ใช่ไหมคนสวยตาโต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 คนสวยสาธุก่อนสาธุก่อนสาธุ สาธุเร็ว
ไม่ทำเลยไม่ถูเลย
พี่เพชร
อืม
บัดน้องพ้อยเลยเห็นภาษาทุ
พี่จ้า
สุจ้าเร็วสุจ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าทำไงคะ
เอาไปหาพี่แพรว่าหน่อยปะเนี่ยเอา
ฮะฮะ เมื่อไหร่ยังเรียนส่งเขาตี
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
นั่นเลยค่ะ สุจ้า
ไปบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ยอยากอยากอยากเรียนน้ำเยี่ย
บายพี่แพร
เอออยากเล่นน้ำยาเออ
พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะโอ้ยอยากหอมเยี่ย
อยากไปหาเขา เดี๋ยวไปหาพี่แพรว่าแบบนี้ จุ๊บก่อนจุ๊บพี่แพรวาก่อนเร็วจุ๊บก่อนหอมก่อนหอมแก้มหอมแก้มรักกันรักกัน
ไม่เอาละ